ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวิมานดินกาเด่นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเด้อ ครับพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวน้ำครับมื้อนี้บ่าวน้ำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งต้นกระโดนนะครับเด้อ เป็นต้นกระโดนที่อายุเก่าแก่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับนี่ครับสังเกตดูข้างหน้าผมนี่เป็นดอกกระโดนแล้วครับเด้อ นี่ครับ ดอกกระโดนเข้าหลวงครับผม นี่ครับ สวยงามครับปานว่า ดอกกลีบกุหลาบแล้วครับเด้อ ร่วงเต็มต้นครับ ผมก็เพิ่งเคยพ้อคือกันครับผม บ่เคยเห็นดอกกระโดนสีแดงจักเทื่อครับ นี่ครับตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นครับ ดอกเขา ร่วงโลน ลงดินนะครับเด้อนี่ นะครับ ข้างบนครับก็จะเป็นต้นเขานะครับเด้อ นี่ เขาจะมี ระยะครับ ระยะห้อยลงมาแนวนี้ครับ แล้วก็จะมีดอกสีแดงๆห้อย นะครับเด้อเห็นบ่นี่ แล้วเขาก็จะร่วงลงมาครับลงมาจากสู่ดินครับ เป็นต้นกระโดนที่อายุหลายครับเจ้าของเพิ่นว่าน่าจะสามสิบกว่าปีขึ้นแล้วนะครับเด้อ นะครับเบิ่งต้นมัน ก็จะมี กล้วยไม้ป่าแล้วก็กระเช้าสีดาครับติดอยู่นำต้นมัน นะครับ ขนาดลำต้นใหญ่แรงครับนี่ พี่นะครับ นี่ ดอกมันจะติดอยู่ประมาณแนวนี้ครับนี่ ติดอยู่นำระยะเขา นี่ครับ และเขาก็จะร่วงออก จากระยะลงมานะครับลงสู่พื้นดินครับ นี่ครับ งามแรงครับผม ผมว่าแต่พ้อนี่แหละครับต้นกระโดนมีดอกสีแดงครับ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพ้อเลยครับเด้อนี่ครับ ปานว่าอยู่ เป็นภาพวาดในวัดนะครับเด้อที่ว่าเป็นดอกไม้สีงามระยะ ออกมาครับแดงๆครับ นี่ครับ อยู่ดินก็มีแต่ดอกแดงๆเต็มไปเลยครับนี่ นี่ครับ งามแรงครับ เป็นผมผมก็บ่อยากกวาดเลยนะครับเด้อ เอาไว้แนวนี้ให้มันแดงงามเบิ่ง ดอกเขาน่าจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้ครับ ครับ งามแรงครับผม ครับ พาท่านผู้ชมมาย่างเบิ่งต้นกระโดนนะครับเด้อมื้อนี้ นี่ครับความสวยงามของต้นกระโดน ใต้ต้นมันก็จะมีไอ้ กล้วยไม้ครับเจ้าของเพิ่นเอามา ปลูกไว้ตามต้นกิ่งมันนะครับเด้อ แล้วก็มีกระเช้าสีดาครับ ปลูก ตามกิ่งมันครับนี่ เป็นร่มเงาได้ดีครับผม บ่มีแดดบังแดดบังร่มได้ครับ นี่ครับ สวยงามครับผม งามแรงครับ เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวน้ำก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งย่างเบิ่งต้นกระโดนครับ มื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe ครับ ไผบ่ทันได้กดติดตามก็ Subscribe ให้แหน่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปคลิปต่อไปครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม